เรียนวันนี้เป็นคลิปที่2ของวิชาประวัติศาสตร์แล้วนะคะ วันนี้ครูปุ๊กได้พามาชมบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยคิดถึงห้องเรียนกันหรือยังน่าจะคิดถึงแล้วเนาะวันนี้เลยพามาชมบรรยากาศภายในห้องเรียนนะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์นะคะเป็นคลิปที่2ซึ่งเราจะได้ทำความรู้จักบุคคลและผลงานท่านที่2ในสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ พ่อขุนรามคำแหงประวัติคร่าวๆของพระองค์ท่านและผลงานนะคะที่นักเรียนได้ทราบนะคะ ท่านเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองนะคะ พ่อขุนรามคำแหงได้มีผลงานที่เราได้รู้จักนะคะได้ทราบนะคะ ที่ได้ศึกษามาก็คือท่านเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ ให้เรามีอักษรไทยภาษาไทยใช้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของเรานะคะ มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ วันนี้ครูปุ๊กได้ฝากคลิปเป็นการ์ตูนนะคะ ให้นักเรียนได้ชมได้ศึกษานะคะ แล้วก็ได้ฝากภาระงานนะคะ 5 ข้อให้นักเรียนได้ตอบคำถามนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก่อนที่จะส่งอย่าลืมนะคะ ชื่อชั้นเลขที่ระบุให้ครบนะคะ แล้วก็ส่งนะคะภาระงานให้เรียบร้อยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปชมบรรยากาศที่ไหนนะคะ ให้นักเรียนติดตามนะคะ ว่าครูปุ๊กจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย